ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งข้อมูลที่คุณเชื่อถือได้สำหรับการเจาะลึกเทคโนโลยียานยนต์ขั้นสูง ยุทโธปกรณ์ป้องกันประเทศ และเครื่องจักรแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังเป็นกระแสในวงการป้องกันประเทศและการบิน นั่นคือ Raven-X Fighter Drone ปี 2026 โดรนรบไร้คนขับยุคใหม่ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้าวกระโดดขององค์การออกแบบ UAV เท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเหนือชั้นด้านเทคโนโลยีและความแม่นยำในสงครามยุคใหม่ Raven-X ถูกพัฒนาขึ้นโดยมีภารกิจหลักคือครองน่านฟ้าโดยไม่ต้องใช้มนุษย์บังคับ ตัวโดรนถูกออกแบบมาโดยเน้นความล่องหนและประสิทธิภาพสูง ตัวเครื่องทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ มีรูปร่างเป็นมุมแหลมเพื่อเพิ่มความแอโรไดนามิกและการหลบเลี่ยงเรดาร์ พื้นผิวสีดำด้านช่วยดูดซับและกระจายแสง ลดการมองเห็นทั้งต่อสายตาและกล้องตรวจจับอินฟราเรด ในด้านพลังงาน Raven-X ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดแบบเครื่องยนต์คู่ ผสานระหว่างเจ็ตทรัสเตอร์ความเร็วสูงและบูสเตอร์ไฟฟ้าเงียบพิเศษเพื่อภารกิจลับเฉพาะ ทรัสเตอร์แบบไอออนจะปล่อยแสงสีฟ้าอ่อนในขณะทำงาน ให้ทั้งพลังและความเงียบเหมาะกับการสอดแนมโดยไม่ถูกตรวจจับ โดรนสามารถบินด้วยความเร็วเกินแมค 1.8 และบินในระดับความสูงเกิน 60,000 ฟุตทำให้สามารถโจมตีจากที่สูงเกินกว่าที่ศัตรูส่วนใหญ่จะเข้าถึงได้ สิ่งที่ทำให้ Raven-X โดดเด่นคือระบบ AI ต่อสู้แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบไม่ใช่เพียงแค่ควบคุมจากระยะไกล แต่สามารถตัดสินใจเองในภารกิจได้ AI ที่ติดตั้งภายในจะประมวลผลข้อมูลการต่อสู้ สภาพอากาศ และการเคลื่อนไหวของศัตรูแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ทันที โดรนติดตั้งเซ็นเซอร์หลายรูปแบบ เช่นกล้องตรวจจับความร้อนเรดาร์ ไลดาร์ และระบบตรวจจับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้มองเห็นทุกอย่างในสนามรบ ในส่วนของอาวุธ Raven-X ก็ไม่เป็นรองใครภายในตัวเครื่องมีช่องบรรทุกอาวุธแบบซ่อนตัวที่สามารถปล่อยขีปนาวุธนำวิถี เครื่องสร้างคลื่น EMP และระบบเลเซอร์ป้องกันตัวได้ตามภารกิจ โดรนสามารถทำภารกิจจู่โจมโดยตรง กดดันระบบเรดาร์ของศัตรูหรือใช้เป็นเครื่องบินสอดแนมระดับสูง อาวุธทั้งหมดสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจจริง ทั้งแบบรุนแรงและไม่รุนแรง Raven-X ยังสามารถเชื่อมต่อกับฝูงโดรนอื่น ๆ เพื่อทำงานร่วมกันในลักษณะ swarm ได้ ซึ่งช่วยให้ปฏิบัติการโจมตีหรือสอดแนมพื้นที่ได้กว้าง และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การสื่อสารระหว่างกันใช้ระบบเข้ารหัสขั้นสูง ทำให้ข้อมูลถูกแชร์ทันทีแบบปลอดภัย ในด้านการบำรุงรักษาและความทนทาน Raven-X ใช้โครงสร้างแบบแยกชิ้นส่วนพร้อมวัสดุนาโนที่สามารถซ่อมแซมตัวเองในบางจุด ลดเวลาพักระหว่างภารกิจและเพิ่มโอกาสรอดกลับมา Ground Control ยังสามารถเข้าถึงข้อมูลวิเคราะห์แบบเรียลไทม์และโดรนสามารถลงจอดในสนามบินชั่วคราว หรือเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ในบางรุ่น Raven-X Fighter Drone ปี 2026 คือตัวแทนแห่งอนาคตขององค์การควบคุมน่านฟ้า มันแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีการรบอัตโนมัติมาไกลแค่ไหน และเป็นภาพสะท้อนของสนามรบในยุคที่นักบินมนุษย์ไม่ใช่ผู้เล่นเพียงคนเดียวอีกต่อไป ด้วยความเร็วความล่องหนปัญญาประดิษฐ์และอาวุธที่ทรงพลัง Raven-X ไม่ใช่แค่โดรนแต่มันคือเครื่องจักรสงครามบินได้ที่ถูกออกแบบมาสำหรับโลกอนาคต หากคุณสนใจเทคโนโลยียุทโธปกรณ์และยานยนต์ล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม WKP Auto เพื่อรับชมรีวิวข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ใหม่ๆก่อนใครเรานำเสนอทุกอย่างเกี่ยวกับนวัตกรรมทางทหารและยานยนต์แห่งอนาคต ติดตามไว้เลยแล้วเจอกันในคลิปหน้า